สวัสดีค่ะ วันนี้แดดดีนะคะ วันนี้เกดไม่มี Norsk Grammatikk มาฝากนะคะ แต่จะมีนิทานพื้นบ้านมาเล่าให้ฟังค่ะ คือสมัยโบราณนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เนี่ย เขาจะถือว่าเป็นวันแรกของฤดูใบไม้ผลินะคะ แล้วก็สภาพอากาศเนี่ย ก็จะบอกว่าช่วงที่เหลือของปีนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เนี่ย เขาก็จะเรียกว่า แพทวามสแตน นะคะ ก็คือ เอ่อมีนิทานพื้นบ้านนะคะ กล่าวไว้ว่านักบุญปีเตอร์นะคะ เขาจะโยนก้อนหินร้อนๆเนี่ยลงบนน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ทิ้งก้อนหินนั้นไว้บนพื้นโลกนะคะ เพื่อให้ฤดูหนาวได้สิ้นสุดลงในวันนั้นนะคะ แล้วก็ทะเลแล้วก็น้ำที่มันถูกฉาบด้วยน้ำแข็งนะคะ มันก็จะเริ่มละลายจากด้านล่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าน้ำแข็งที่อยู่ในทะเลหรือว่าอยู่ในแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนะคะ หลังจากวันที่ ยี่สิบสอง ก็นี่แหละค่ะ นิทานพื้นบ้านนะคะ ที่เกดเอามาฝากกันวันนี้ไม่มีในส่วนของ Norsk Grammatikk เนาะ เป็นนิทาน ก็ลองถามคนที่บ้านดูนะว่าเคยได้ยินนิทานพื้นบ้านเรื่องนี้ไหมนะคะ พอดีเมื่อวานนี้นะคะ แฟนเกดเขาบังเอิญไปอ่านเจอว่ามีคนเขียนไว้ใน Facebook เล่าเรื่องนี้แกก็แบบ เออว่ะ ฉันลืมเรื่องนี้ไปนานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย พ่อฉันเล่าให้ฟัง เออเออใช่ใช่เพิ่งนึกขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกก็เลยมาเล่าให้เกดฟัง เกดก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งค่ะ ตอนนี้หิมะก็เนี่ยค่ะ เริ่มละลายแล้วนะคะ พอเริ่มละลายก็จะเลอะๆเคลอะๆอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนน้ำแข็งใสโรยด้วยผงโกโก้ไหม <laughs> นะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ ช่วงฤดูหนาวเขาจะโรยด้วยก้อนกรวดอย่างนี้นะคะ พอมันละลายมันก็เลยเลอะๆเคลอะๆอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะแต่เดี๋ยวพอหิมะละลายหมดเขาก็จะออกมากวาดกันนะคะ